เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สี่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตจากการยางแห่งประเทศไทยนะคะ สาม พฤษภาคมวันนี้นะคะ การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท เริ่มใช้งาน Thai Rubber Trade ครั้งแรก เพื่อซื้อขายยางภายใต้โครงการพัฒนาตลาดยางพารา ให้เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์ม ณ สำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดเชียงรายเพื่อเป็นการยกระดับระบบการซื้อขายยางพารา ให้เชื่อมโยงกับตลาดกลางยางพาราทั่วประเทศนะคะ เพิ่มความโปร่งใสรองรับข้อมูลการซื้อขายที่สามารถตรวจสอบย้อนกลับถึงแหล่งที่มาได้ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์หรือกดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะนางสาวอธิวีแดงกนิษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายเศรษฐกิจยางกยท ได้แจ้งว่ากยทดำเนินโครงการพัฒนาตลาดยางพาราให้เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มผ่านระบบ Thai Rubber Trade โดยนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยพัฒนาระบบการซื้อขายประมูลยางพารานะคะ ให้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับสำนักงานตลาดกลางยางพาราของกยททั่วประเทศ ผ่านโมบายแพลตฟอร์มและเว็บแอปพลิเคชันที่แสดงข้อมูลการซื้อขายแบบเรียลไทม์เพื่อลดระยะเวลาในการทำธุรกรรม โดยผู้ซื้อสามารถเลือกซื้อยางตามความต้องการ ได้จากตลาดกลางยางพาราทั้ง แปด แห่ง และตลาดเครือข่ายกว่า สองร้อย ตลาด ระบบ Thai Rubber Trade เป็นการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาช่วยในการพัฒนาระบบ ให้สามารถตรวจสอบการโอนเงิน ลดความเสี่ยงการปลอมแปลงบัญชี และการจัดทำสัญญาต่างๆ ด้วย Smart Contract โดยกิจกรรม Go Live ระบบ Thai Rubber Trade ครั้งนี้เป็นการเริ่มใช้งานระบบการซื้อขายยางครั้งแรก ที่สำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดเชียงราย ซึ่งได้เชิญผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งสมาชิกตลาดเครือข่าย สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางและผู้ประกอบการที่ทำการซื้อขายผ่านระบบ ร่วมประชุมเพื่อรับทราบนโยบายทำความเข้าใจระบบนำไปสร้างโอกาสทางการตลาด เกิดการใช้งานระบบได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะคะ ระบบยังเข้ามาช่วยสร้างราคาอย่างเป็นธรรม เพิ่มโอกาสขยายช่องทางการตลาดให้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง เพื่อรองรับการตรวจย้อนกลับของผลผลิตยางพาราได้ โดยกยทเล็งเห็นความสำคัญเรื่องการตรวจสอบย้อนกลับผลผลิตของยางพารา เพื่อรองรับกฎระเบียบของ อี ยู ที่เน้นย้ำเรื่องผลผลิตต้องมาจากพื้นที่ปลอดการตัดไม้ทำลายป่า และไม่รุกล้ำป่าสงวน โดยระบบ Thai Rubber Trade จะเชื่อมโยงทะเบียนสมาชิกผู้ขายกับทะเบียนเกษตรกร ซึ่งทำให้ผู้ซื้อเชื่อมั่นได้ว่า ยางพาราที่ซื้อจากตลาดกลางยางพารา และตลาดเครือข่ายสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปยังพื้นที่สวนยางที่เป็นแหล่งผลิตได้ และกยท มีแผนจะนำระบบไปใช้กับตลาดยางพารากยทอีก สาม แห่ง จังหวัดระยอง จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดหนองคายภายในเดือนพฤษภาคม และครบทั้ง แปด ตลาดทั่วไทยนะคะ ภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก